สวัสดีค่ะ ลักษินาบ้วนเกียรพันธ์นะคะ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระยองค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มควายเนื้อของเกษตรกรตำบลตะพงนะคะ เกษตรกรแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ผมสวัสดีครับ ผมไพโรจน์ ศรีรัตน์ครับ ที่109/2หมู่6ตำบลตะพงอำเภอเมืองระยองครับ ตอนนี้ก็มีควายอยู่ประมาณ11ตัวครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราจะดำเนินการในฟาร์มนะคะ ก็จะมีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะคะ แล้วก็มีการแนะนำแล้วก็สาธิตวิธีการฉีดวัคซีนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีนายสัตวแพทย์จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระยองนะคะ จะมาให้ความรู้เรื่องการทำวัคซีนนะคะ ขอเชิญน้องหมอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับนายสัตวแพทย์พิพัฒน์สวัสดิ์นะครับปศุสัตว์อำเภอนิคมพัฒนานะครับวันนี้ก็จะมาขอให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับวัคซีนในกระบือนะฮะหลักๆในกระบือครับจะมีวัคซีนด้วยกัน2ตัวด้วยกันนะฮะตัวแรกก็คือวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะฮะก็จะเริ่มฉีดในอายุ4เดือนนะฮะแล้วก็ฉีดซ้ำอีกครั้งในอายุ5เดือนแล้วก็ฉีดเป็นประจำทุก6เดือนนะฮะแล้วก็อีกโรคนึงคือโรคคอบวมนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเริ่มฉีดครั้งแรกในอายุ4เดือนแล้วก็ฉีดเป็นประจำทุกครั้งทุกปีทุกปีนะฮะ
โอเคค่ะ
ครับ
คุณหมอได้มาให้ความรู้เรื่องวัคซีนแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมีคุณหมออีกท่านหนึ่งนะคะ มาสาธิตนะคะ ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยควรฉีดบริเวณไหนฉีดแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยในควายนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่2ท่านด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเชิญเจ้าหน้าที่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะสัตวแพทย์หญิงพัชราพรแซ่เรานะคะ เป็นปศุสัตว์อำเภอวังจันทร์ค่ะ
ครับ นายฤทธิชัยศรีประเสริฐครับ เจ้าพนักงานสัตวบาลประจำอำเภอเมืองครับระยอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังวิธีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยกันเลยนะคะ
ค่ะในส่วนของการเตรียมวัคซีนนะคะวัคซีนที่เราใช้นะคะ
ซับหน้าได้ไหมเหงื่อออก
ก็คือจะเป็นวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อยค่ะ โดยการดอออกมา2 ml นะคะ โดยใช้เข็มที่ฉีดนะคะ ก็คือจะเป็นเข็มเบอร์ 18 ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นในส่วนของตำแหน่งที่ฉีดนะคะ ก็คือจะฉีดบริเวณแผงคอค่ะ ก็ เดี๋ยวจะมีพี่เจ้าพนักงานสัตว์บาลเข้าไปสาธิตนะคะ
ดูดแล้ว
เวลาเราเข้าหากระบือนะคะ เราก็ต้องเข้าไปด้านข้างนะคะ เราจะฉีดตรงตำแหน่งไหนเราก็ทำการเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการดึงหนังนะคะ แล้วเราก็ปักไปเป็นมุม 45 องศาค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นวัคซีนที่เราฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระยองได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทย ทั้งในแง่ของการถ่ายทอดองค์ความรู้ พัฒนารูปแบบการเลี้ยง การจัดการสุขภาพควาย เพื่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ รวมทั้งการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย ให้ดำรงอยู่คู่เกษตรกรรมของไทยสืบต่อไป